สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับ Channel กินได้อร่อยด้วย เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำคุกกี้ข้าวโอ๊ตกันครับ ก่อนอื่นเราก็มาดูส่วนผสมทั้งหมดกันเลยนะครับ วันนี้ก็จะมีเป็นแป้งสาลีอเนกประสงค์ครับ ข้าวโอ๊ต ไข่ไก่ น้ำตาลทรายขาว น้ำตาลทรายแดง เบกกิ้งโซดา ผงฟู อบเชย เนยสดรสเค็ม กลิ่นวานิลา ลูกเกดดำ แล้วก็เม็ดมะม่วงหิมพานต์อบสุกเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มลงมือทำกันเลยครับ ก่อนอื่นก็แป้งสาลีอเนกประสงค์ครับ อันนี้ให้เรานำมาร่อนรวมกับของแห้งก่อนเลยนะครับ ก็ผงฟูครับ เบกกิ้งโซดา แล้วก็อบเชยป่นนะ สำหรับอบเชยป่นเนี่ยครับ ถ้าเกิดใครไม่ชอบกลิ่นของอบเชยจะไม่ใส่ก็ได้นะครับ หรือว่าจะลดปริมาณลงก็ได้นะครับ เสร็จแล้วก็ร่อนรวมกันได้เลยครับ อันนี้ให้เราร่อนสักสองครั้งนะครับ เพื่อให้ส่วนผสมของแห้งนี้เข้ากันได้ดีครับ เท่านี้ก็ใช้ได้แล้วครับ พักรอไว้ก่อนครับ แล้วก็เนยสดครับ วันนี้ใช้เป็นเนยสดรสเค็มนะครับ นี่ก็ให้เรานำมาหั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆก่อนครับ จะได้ตีได้ง่ายขึ้นนะครับ เท่านี้แหละครับ เสร็จแล้วก็เนยสดรสเค็มครับ นี่ใส่ลงไปในโถผสมก่อนเลยนะครับ แล้วก็หัวตีครับ วันนี้ใช้เป็นหัวตีใบพายนะครับ หรือที่เรียกกันว่าหัวตีใบไม้นะ อันนี้ก็ให้เราเปิดเครื่องครับ ตีให้เนยเริ่มขึ้นจะขึ้นฟูก่อนเลยนะครับเนี่ยครับ พอสังเกตว่าเนยนิ่มแล้วก็อ่อนตัวอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็ใช้ได้แล้วนะ ปาดอ่างสักหน่อยครับ เสร็จแล้วก็ให้เราใส่เป็นน้ำตาลทรายแดงครับ แล้วก็น้ำตาลทรายขาวครับ แล้วก็ตีต่อให้ขึ้นฟูเลยครับระหว่างที่เราตีก็ให้เราคอยปาดอ่างด้วยนะครับ เพราะว่าส่วนผสมจะติดตามขอบอ่างครับ จะได้ผสมเข้ากันดีนะ อันนี้ถ้าเกิดใครไม่มีเป็นเครื่องแบบสแตนเนี่ยครับ ใช้เป็นแบบมือถือก็ตีได้เช่นกันนะครับ คุกกี้สูตรนี้เนี่ยครับ ตอนนี้พอเราสังเกตว่าส่วนผสมเริ่มที่จะขึ้นฟูหน่อยๆครับ นี่ น้ำตาลก็จะเริ่มละลายไปบางส่วนแล้วนะครับ นี่ให้เราปาดอ่างอีกรอบนึงก่อน ค่อยหมั่นปาดอ่างเลยนะครับ เพราะว่าส่วนผสมจะเกาะตามขอบอ่างเยอะนะ อย่างสูตรที่ผมทำวันนี้ครับ จะได้คุกกี้ที่อบเสร็จแล้วประมาณหนึ่งกิโลนะครับ หนึ่งกิโลหน่อยๆนะ เผื่อใครต้องการทำตามครับ จะได้กะปริมาณได้ถูก พอได้อย่างนี้แล้วครับ ก็ไข่ไก่ครับเปิดเครื่องแล้วก็ใส่ลงไปได้เลยครับ เหมือนเดิมครับ คอยปาดเอาเนยที่ติดตามขอบอ่างมาด้วยนะครับ ให้มาผสมกับไข่ดีเลยนะ เนยที่เราใช้ต้องเย็นด้วยนะครับ แต่ว่าเริ่มที่จะคลายตัวนะ ไม่ได้แบบเย็นจนแข็งโป๊กนะ แต่ว่าก็ไม่ได้เหลวเป็นอุณหภูมิห้องเลยนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวจะมันจะละลายหมดนะคุกกี้ เดี๋ยวไม่ฟูครับ ตีต่อได้เลยครับ เนี่ยครับ พอสังเกตว่าไข่เนยน้ำตาลเริ่มที่จะเข้ากันครับ ก็ให้เราเติมในส่วนของ กลิ่นวานิลาลงไปนะครับ เสร็จแล้วก็ตีต่อได้เลยครับ เนี่ยครับ พอสังเกตว่าส่วนผสมที่เราตีไว้อะเริ่มที่จะขึ้นฟูแล้วครับ อันนี้ก็ใช้ได้แล้วนะ เดี๋ยวให้เราปาดอ่างสักหน่อยก่อนครับ พอปาดอ่างเรียบร้อยครับ ก็ ให้เราเปิดเครื่องครับ ใช้เป็นสปีดต่ำนะ แล้วก็แป้งที่เราร่อนรวมกับผงฟู เบกกิ้งโซดา แล้วก็อบเชยครับ ทยอยใส่ลงไปได้เลยครับ ตี speed ต่ำครู่เดียวนะครับ ให้แค่ส่วนผสมพอที่จะเข้ากันนะครับ เนี่ยพอเริ่มเข้ากันอย่างนี้ก็ใช้ได้แล้วครับ ให้เราใส่เป็นข้าวโอ๊ตครับ ค่อยๆใส่ลงไปได้เลยครับ ขั้นตอนนี้เราจะไม่ตีนานแล้วนะครับ เพราะว่าเกิดเราตีนานคุกกี้จะเหนียวครับ เดี๋ยวไม่อร่อยนะ ตีครู่เดียวครับ สังเกตว่าข้าวโอ๊ตเริ่มจะเข้ากันดีก็เครื่องที่เหลือได้เลยครับ ลูกเกดแล้วก็เม็ดมะม่วงหิมพานต์ครับ แล้วก็ปิดเครื่องได้เลยครับ เท่านี้แหละครับ นี่เลย พวกเศษที่ยังไม่เข้ากันนี่ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวเราใช้พายตะล่อมเอาพอละ นี่ครับ นำออกมาได้เลยครับ เสร็จแล้วก็ใช้เป็นไม้พายครับ ตะล่อมส่วนผสมอีกเล็กน้อยครับ ให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีครับ ท่านี้ก็ใช้ได้แล้วครับ นี่เลย เสร็จแล้วครับก็ คุกกี้ที่เราผสมเสร็จแล้วครับ อันนี้ ตักหยอดเป็นรูปที่เราต้องการได้เลยนะครับ อย่างวันนี้ผมใช้เป็นสกู๊ปไอศครีมครับ นี่ก็หยอดใส่ถาดอบได้เลยครับ อย่างวันนี้ผมจะใช้เป็นแผ่นรองอบนะครับ ถ้าเกิดใครไม่มีจะใช้เป็นกระดาษไขก็ได้เช่นกันครับ กระดาษไขมารองอบก็ได้นะ เวลาเรียงใส่ถาดนี่ก็ให้เว้นช่องไฟด้วยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวคุกกี้จะพองขึ้นมาอีกนะ จะติดกันครับ ระหว่างนี้ให้เราวอร์มเตาอบรอไว้ด้วยนะครับ ใช้ไฟอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ องศาครับ ขึ้นอยู่กับเตาของแต่ละบ้านนะครับ ใช้ไฟบนล่างเลยนะครับ อย่างช่วงนี้ครับใกล้จะถึงปีใหม่แล้วครับ ผมก็เลย ทำคุกกี้สูตรนี้ออกมาให้ลองไปทำตามกันดูนะครับ ทำไว้ทานเองก็ได้ครับ หรือว่าใครจะนำไปทำขายช่วงปีใหม่ก็ได้เลยนะครับ ขายดีแน่นอนครับสูตรนี้ นะครับ ผมจะตัก วางสลับวางกันครับ เว้นช่องไฟไว้นะ อันนี้ถ้าเกิดใครไม่มีสครูปอย่างเงี้ยครับ ก็ใช้วิธีการตักปั้นเป็นก้อนก็ได้นะครับ แล้วก็ใช้ช้อนส้อมกดๆลงไปครับ ให้แบนๆมาก็ได้ แล้วแต่เลยว่าเราอยากได้ให้มันคุกกี้เสร็จแล้วออกมารูปทรงไหนครับ แต่ก็เราใช้เป็นสครูปอย่างเงี้ย เวลาทำขายครับ เราจะคุมปริมาณได้ครับ แต่ละชิ้นมันจะน้ำหนัก ได้ใกล้เคียงกันมากครับ เวลาตักก็พยายาม ตักเครื่องให้ติดๆไปด้วยนะครับ ให้พอๆกันนะแต่ละชิ้น เพราะว่า เดี๋ยวบางชิ้นได้เครื่องเยอะบางชิ้นเครื่องน้อยครับ ตักก็เล็งๆดีๆด้วย สูตรนี้ทำเสร็จแล้วอ่ะได้หนึ่งกิโลนะครับจำนวนคุกกี้นะ ใครต้องการทำปริมาณที่มากขึ้นก็คูณส่วนผสมเข้าไปได้เลยนะครับสำหรับส่วนผสมทั้งหมดเดี๋ยวผมจะลงให้ในรายละเอียดของคลิปนะครับ นี่ก็เข้าไปดูแล้วก็ทำตามกันได้เลยนะครับ ถ้าเกิดใครหาไม่เจอก็กดลูกศรเล็กๆทางขวามือครับ ด้านบนนะต่อจากชื่อคลิปได้เลยครับ ส่วนผสมทั้งหมดจะอยู่ในนั้นครับ สำหรับคุกกี้เนี่ยครับความอร่อยหลักๆ ก็จะมาจากตัวเนยเลยนะครับ ว่าเขาจะได้ความหอมจากเนยนะ ถ้าเกิดเราใช้เนยที่มีคุณภาพหน่อยครับ ก็จะได้ความหอมที่หอมมากยิ่งขึ้นครับ อย่างเนยที่ผมใช้ก็จะเป็นเนยแท้ครับ มีหลายเกรดนะครับ เนยจะมีทั้งแบบผสมและแบบเป็นเนยแท้ครับ ก็เลือกได้ตามความต้องการเลยครับ ถ้าเกิดแบบเนยแท้ก็จะแพงหน่อย แบบผสมก็จะลดต้นทุนลงมาได้หน่อยครับ แต่ว่ากลิ่นความหอมที่ได้ก็จะต่างกันพอสมควรเลยนะครับ เนี่ยครับ ก็จะได้คุกกี้หนึ่งถาดอะอันนี้เดี๋ยวนำไปอบได้เลยนะครับ เสร็จแล้วก็นำคุกกี้เข้ามาอบได้เลยครับ อันนี้อย่าลืมวอร์มเตาอบให้ร้อนได้ที่ก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็จับเวลาเลยครับ นี่อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ นาทีครับ ระยะเวลานี้ก็ขึ้นอยู่กับความแรงของไฟด้วยนะครับ เราก็ต้องคอยสังเกตสีของคุกกี้เอานะครับ นี่เราอบไปเรื่อยๆก่อนได้เลยครับ เนี่ยครับ พอเราอบคุกกี้มาจนสุกได้ที่ครับ ก็ใช้ได้แล้ว หอมมากครับ นี่เอามาพักให้คลายความร้อนก่อนเลยนะครับ เสร็จแล้วก็ อบต่อได้เลยครับ อบจนกระทั่งครบปริมาณที่เราต้องการได้เลยนะครับ เสร็จแล้วคุกกี้ที่เราอบเสร็จเรียบร้อยครับ ก็ให้เรานำออกมาพักบนตะแกรงได้เลยนะครับ นี้จะช่วยให้คุกกี้คลายความชื้นครับ แล้วก็กรอบได้นานนะครับ ต้องพักบนตะแกรงด้วยนะ ตอนที่ยังร้อนๆเลยนะครับ ก็นี่เลยครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว คุกกี้ข้าวโอ๊ตครับ สิ สีสันสวยงามครับ กลิ่นหอมดีมากครับ หน้าตาก็ดูน่ารับประทาน นี่เลย อันนี้ให้เราพักให้คลายความร้อนนี่ก่อนเลยนะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาลองชิมกันดูเลยครับ สิ คุกกี้แบบเครื่องแน่นๆเลยนะ กรอบๆ ลองชิมดูนะครับ เนื้อคุกกี้ฟูกรอบร่วนดีมากครับ แล้วก็หอมกลิ่นของเนยข้าวโอ๊ต แล้วจะมีกลิ่นของซินนามอนอบเชยครับ มาตัดหน่อยๆครับ เรียกว่าอร่อยแล้วเข้ากันสุดไปเลยครับ นี่ครับ พอเราพักคุกกี้มาจนเย็นสนิทได้ที่ครับ ก็ให้เรานำคุกกี้เก็บใส่ขวดโหลเลยนะครับ เป็นขวดโหลที่มีฝาปิดสนิทอย่างนี้ครับ หรือว่าจะเป็นภาชนะอย่างอื่นก็ได้นะครับ จะช่วยทำให้คุกกี้เราหอมแล้วก็กรอบได้นานมากยิ่งขึ้นครับ เรียกว่าเหมาะมากๆครับ ถ้าเป็นของขวัญของฝาก เรียกว่าถูกใจทุกคนแน่นอนครับ แล้วก็ทำง่ายด้วยครับ อร่อยมาก หรือว่าใครอยากจะหารายได้เสริมช่วงนี้ครับ เทศกาลปีใหม่นี้ก็นำไปทำขายได้เลยครับ นี่เลยครับ คุกกี้ข้าวโอ๊ตหอมๆครับ น่าทานมากๆเลยครับ ก็ลองนำไปทำตามกันดูนะครับ สูตรนี้ทำทานเองก็อร่อยทำขายก็ดี หรือว่าจะทำแจกก็ได้เลยครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา สำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขอตัวไปก่อน ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ